อีกคดีหนึ่งนะ มาสุลากัตตูลูลอติกนะครับ อันนี้ร่วมกับเพื่อนอีกคนนะ ก็พฤติการก็ เพื่อนอีกคนเนี่ย ปลอมพาสปอร์ตนะครับ เป็นชาวคองโกและปลอมพาสปอร์ต เบลเยียม ไปเปิดแบงก์ออมสินนะครับ ให้ไปหลอกเงิน ให้คนโอนเงินมานะครับ เป็นแก๊งพวกแก๊งแชทนะฮะ หลอกเงิน ให้มาร่วมลงทุนนะซื้อขายเพชรนะครับ เรามาเปิดในคอมพิวเตอร์นี่มีรายการเพชรมีรายการอะไรเยอะแยะนะครับ พอ เราจับกลุ่มคนนั้นได้ขยายผลก็ มาถึงคนนี้นะครับ คนนี้เราก็ได้เพิกถอนใบอนุญาตที่อยู่ในราชอาณาจักรเพื่อผลักดันส่งกลับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็ดำเนินคดีเรื่อง ปลอมพาสปอร์ตนะครับ ตอนนี้ฝากขังศาลอยู่นะครับ สำหรับคดีสุดท้ายนะครับ อันนั้นตามชาร์ตนะครับ